สิ่งที่พอเจอสองตัวแล้วที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นเสียงที่ออกแบบรวมๆ ได้ยินเสียงควบนิดๆ แต่ต่อไปนี้ตรงนี้นะ เห็น S กับ C อยู่ด้วยกันมันจะเป็นสองเสียง จะเป็นสองเสียงที่ค่อนข้างแยกกันชัดเจน S ยังคงเป็นเสียง S อยู่คือเสียงนะคะ C ปกติ C เดี่ยวๆ มันจะเป็นเสียง K แต่ถ้ามันมาอยู่ข้างหลัง C มาเจอนะคะ C ไปเจอกับ S โทษที ถ้ามันไปเจอกับ S เนี่ย มันจะเป็นเสียงกอไก่เป็นสเกอร์สเกอร์เออนะคะ ปกติมันต้องสเคอร์ใช่ไหมเราจะรู้สึกมันน่าจะเป็นสเคอร์แต่จริงๆ อันนี้คือสเกอร์นะคะสเกอร์แล้ว AM รวบซะเป็น am แอะเมื่อ am ใช่ไหมคะสเกอร์แอะเออสเกอร์ am scamp สเกอร์
ส
am
เกอร์ Scamp.
am นะคะ เช่นกัน S กับ C เจอกันเป็นสเกอร์เหมือนเดิม O L คือเสียง O O นะคะ เพราะ L มันถึง O นะคะ O นะแล้วใส่ the เข้าไป สเกอร์ O the scold สเกอร์ O the scold
สโก
O the
โอ
the
เดอะสโก
O เออ นะคะ ถ้าไม่มี S ตรงนี้มันจะเป็น k o the cold นะคะ k o the cold เออ cold ที่แปลว่าเป็นหวัดหรือหนาวก็ได้เนอะแต่พอมันมี S ขึ้นมา เสียง C มันไม่ใช่เสียงเคแล้วมันกลายเป็นเสียงเกอสเกอร์ O the scold go นะคะ อ่ะต่อมา SC นะคะสเกอร์เออ แต่นี้มีเสียงเลิก <laughs> คำควบเข้ามาด้วย แล้ว A กับ P มันคือ app app คือครูพยายามเวลาสะกดเนี่ย เสียงไม่ให้เกินสี่เสียง เพราะว่าเรายังสามารถที่แบบฮับได้นะคะ แต่ถ้ามันห้าเสียงแล้วมันจะเริ่มแบบมึนแล้วนะคะ คือพยายามเอาสองตัวนี้ขอรวบเป็นเสียงเดียวกันละกันสเกอร์เลแอป scrap
สเกอร์เรอแอป
scrap
สแกรป
โอเค scrap นะคะ ส่วนอันนี้จะอันนี้เสียงที่เพี้ยน ขอเสนอเสียงเพี้ยนก่อน S เสียง P ปกติคือเสียงเพอแต่ถ้ามันเจอกัน มันจะเพี้ยนให้ตัว P เป็นเสียงเปิดขึ้นมาทันทีเป็นสเปอร์สเปอร์ in สเปอร์อีเนอร์ก็ได้อ่ะ มันมีสี่ตัว เพราะฉะนั้นไม่ต้องรวบก็ได้สเปอร์อีเนอร์ spin
สเปอร์อีเนอร์สปิน
Spin นะคะสเปอร์นะสเปอร์แต่นี้เรออ่ะครูถามหนู ing เวลาเราอ่าน ing เนี่ย มันจะอ่านว่า ing I สระอี I I คือเสียงอี ng คืององู เพราะฉะนั้น ing มันคือ ing นะคะ spring spring spur
Spring.
เปอร์ ing spring
Spring.
นะคะ แต่ถ้าแบบนี้ เลอีเง ring นะคะเลอีเง ring หรือหนูจะเป็นเลอิง ring ก็ได้นะเลอิง ring ก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะ เสียงเพี้ยนอีกตัวหนึ่งนะคะที่เพี้ยนนะมี SC เป็นสเกอร์มี SP เป็นสเปอร์มี ST นะคะ S กับ T เจอกันก็เพี้ยนเหมือนกันนะคะ T ปกติคือเสียงทอทหารเสียงเธอ แต่ถ้ามามี S อยู่ข้างหน้ามันจะกลายเป็นเสียงต่อเต่าเป็น stir stir นะคะอันนี้ก็ stir นะคะ stir r ing string stir
Stir.
r
R
ing
E Ing.
string AR เวลาเราเจอ AR ออกเสียง R ไม่เน้น A เน้น R stir R star stir R star มันจะแค่ R R R นะคะ star
Star.
ลองออกเสียงคำนี้ดิ car car
Car.
เสียง R เสียง R มันต้องออก car
Car.
Star
Star.
โอเคนะได้อยู่นะคะแต่พอเราเติม T เพิ่มไปอีกเสียงหนึ่งมันเลยกลายเป็น start ทบทวนใหม่ว่าเมื่อ S เจอนะคะ S เจอ P เป็นเปิดนะ spur นะคะ spur ถ้า S เจอ C เป็นเปิด
สเกอร์
S C S K เหมือนกันเลย เพราะ C มันออกเสียงเคอนะ เวลาเจอกับ S มันจะเป็น sker นะคะ sker ถ้า S เจอ T S เจอ T ก็จะเป็น stir นะคะโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ออกเสียงว่า
สเปอร์
อันนี้คือ
สเกอร์
อันนี้คือ
สเตอร์
สเกอร์นะอันนี้คือ
สเตอร์
โอเค